สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หญิงก็จะพาทุกคนไปอัปเดตนะคะ ดูเขาตกแต่งในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนะคะ คลิปนี้นะคะก็พาเพื่อนๆไปชมเมืองพัทยานะคะ สวยๆ แล้วก็อากาศร้อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้างสรรพสินค้ากันนะคะ ก็ไปดูว่า
ยาเรดไลน์
อ่าเขามีการจัดงานคริสต์มาสแบบไหนนะคะ เราไปดูซิว่าในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลบีชพัทยาเป็นยังไง ข้างในก็เย็นสบายนะคะทุกคน เราไปดูว่า เอ่อ สถานที่ต่างๆนะคะที่เขา อ่า บรรยากาศภายในเขาตกแต่งยังไง ก็เป็นแบบที่เห็นนะคะ มีต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็แต่ละร้านก็จัดร้านสวยงามนะคะ ช่วงคริสต์มาสก็จะมีพวกเสื้อผ้ากันหนาวแบบนี้เยอะแยะนะคะ เสื้อผ้ากันหนาวเอย ไฟประดับเอย นะต่างๆนะคะ มากมายนะคะ แล้วก็ตัวหญิงก็ซื้อน้ำหอมสำหรับตัวเองนะคะ
ไม่ใช่เนี่ย
เป็นน้ำหอมกลิ่นสบายๆนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ หญิงชอบน้ำหอมของ Miniso นะคะเพื่อนๆ อ่า ราคาไม่แพงเป็น Japanese brand ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาน่ารักๆนะคะ ตกแต่งต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสก็จะมีขนาดตั้งแต่ราคา สี่ร้อย ห้าร้อย ขึ้นไปจนถึง สามสี่พัน แล้วแต่เพื่อนๆมีงบประมาณนะคะ ส่วนตัวหญิงก็ต้นเล็กๆค่ะ แล้วก็เราซื้อไว้ทุกปีอยู่แล้ว ก็เอามาแต่ง อ่า ผสมปนเปกันไปในแต่ละปีนะคะ ส่วนพวกไฟพวกนี้ก็จะมีเยอะมากๆค่ะ เพราะว่ามันราคาไม่แพงนะคะ ซื้อที่ อ่า ร้าน ดี ไอ วาย นะคะ เอามาประดับประดา อันนี้ก็สวยงามนะคะ ต้นคริสต์มาสขนาดใหญ่ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลบีชพัทยานะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะทุกคนนะ ของขายเยอะนะคะ ของขายเยอะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเทศกาลเนาะ เนี่ยก็จะมีบูธอาหาร มี อ่า ต่างๆนานา เมืองไทยเราห้างสรรพสินค้านี้ถือว่าเป็นแหล่งพักผ่อนนะคะ ทุกคนก็จะหนี อ่า ร้อนนะคะ ไม่รู้จะไปไหนก็วิ่งเข้าห้างสรรพสินค้า เพราะว่ามีทุกอย่างค่ะ อาหารเสื้อผ้า อ่า ดูหนังฟังเพลง entertain ต่างๆนะคะ รวมถึงห้องสันทนาการกีฬา มีทุกอย่างค่ะ ห้างสรรพสินค้าในประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่นะคะ คนละฤดูนะคะ เป็น อันนี้จะเป็นเชอร์รี่ ช่วงนี้ก็จะแพงหน่อยนะของอเมริกา
อยู่นะเปิ้ลมีหลากหลาย
แอปเปิลนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลญี่ปุ่น แล้วก็แอปเปิลออสเตรเลียแอปเปิลอเมริกา
แบบนี้ก็เป็นสีแดง
อ่า อันนี้เป็นแอปเปิลแดงๆนะคะ สีแดง อ่า หญิงทานบ่อย แอปเปิลสีแดงนี่หญิงก็เลยซื้อแบบแอปเปิลของญี่ปุ่นนะคะ
เห็ด
แพ็คละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็มาซื้อพวก seasoning ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ